สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทรายฟ้องหมิ่นเจ็ดแสนหนุ่มโอดไม่มีจ่ายโรปรึกษาเพจกปปส.กองทัพนกหวีดทรายฟ้องหมิ่นเจ็ดแสนทำจริงฟ้องจริงมาหลายรายแล้วสำหรับทรายอินทิราเจริญปุระที่มักโดนชาวเน็ตเข้ามาด่าทอด้วยคำหยาบและล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเธอก็ได้เผยถึงหนุ่มอีกรายที่เพิ่งโดนหมายศาลจากเธอโดยหนุ่มรายนั้นพอได้รับหมายศาลก็ได้ไปโพสต์ขอคำปรึกษาทางกฎหมายที่เพจกลุ่มกปปส.กองทัพนกหวีดโดยระบุว่าตัวเองอายุ หกสิบ ปีโดนทรายแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาซึ่งเป็นการให้ความเห็นที่สมาชิกกลุ่มกปปส.กองทัพนกหวีดได้ออกมาออกความเห็นกรณีที่ทรายแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการต่อพรกฉุกเฉินซึ่งหนุ่มรายนี้ก็เลยเข้าไปด่าด้วยคำหยาบคายทั้งนี้หนุ่มรายนี้บอกด้วยว่าไม่มีความรู้ทางด้านกฎหมายและไม่มีเงินมากมายที่จะจ่ายค่าเสียหายถึง เจ็ดแสน บาทลงหนังสือพิมพ์ขอโทษอีกเจ็ดวันทั้งชีวิตมีเงินไม่ถึง ห้าหมื่น บาทเงินในธนาคารมีแค่ สองร้อยถึงสามร้อย บาทโดยศาลนัดไต่สวนนัดแรกวันที่ สิบ พฤศจิกายนเวลา สิบสามนาฬิกาที่ศาลนนทบุรีซึ่งก็มีสมาชิกกลุ่มกปปส.เข้าไปให้คำปรึกษามากมายทั้งให้กำลังใจและให้คำแนะนำซึ่งขณะเดียวกันก็มีคอมเมนต์นึงบอกว่าแพ้คดีแน่เพราะเคยโดนมาแล้วต้องจ่ายเงินกว่า สามแสน บาทโดยทรายได้แคปภาพมาโพสต์ลงใน ทวิตเตอร์ ระบุว่าในวันที่อากาศดีวันหนึ่งคุณก็อาจจะโดนหมายศาลได้ค่ะพร้อมทั้งยกเคสรายที่ต้องจ่าย สามแสน มาตอบว่ารายที่เสีย สามแสน ดังกล่าวเป็นแบบขอยอมความด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ